เขาทำได้ยังไงครับ รถยนต์ เครื่องบิน สมาร์ทโฟน ปัญญาประดิษฐ์ ใครกันที่คิดค้นขึ้นมา นึกภาพนะครับ นับไป 2,000 ปีที่แล้ว สิ่งที่ผมกล่าวมา ไม่เคยมีมาก่อน แล้วใครล่ะที่เป็นคนทำ พระเจ้าหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นคน แล้วคนเราอ่ะ คนที่มีความสามารถแบบนั้น เขาทำอะไรล่ะ ถึงทำให้เขาไปถึงจุดที่มีความสามารถแบบนั้น ศาสนาต่างๆ สิ่งนั้นเนี่ยจะมีอยู่ในทางช้างเผือก จะมีอยู่ในสรรพสิ่ง หรือว่าสิ่งนั้นนะครับ อาจจะมีบางส่วน ซึ่งอยู่ในตัวคน แล้วพอเราไปจุดติดมันได้ ไปเข้าถึงมันได้เนี่ย มันจะนำไปสู่การเชื่อมโยง ให้เกิดการเรียนรู้ การเข้าถึงคุณค่า การเข้าถึงความสามารถในตัวเราเอง ทุกท่านครับ ลองนึกดูนะครับว่า ท่านสามารถลองนะครับ ยกระดับการเข้าถึงรสชาติของชีวิตด้วยตัวท่านเอง เข้าถึงการยกระดับความรู้สึก ความรู้ความสามารถ และเวลาที่เรารู้สึกชื่นใจ เรารู้สึกน่ารัก มันเป็นยังไงนะครับผมสารภาพตรงๆนะครับว่าผมลองมาจนถึงวิดีโอหมายเลข 25 ผมก็เลยวันนี้แหละนะครับ วันที่ 22 มกราคม 2567 ผมก็เลยรู้สึกว่า เป็นวิดีโอเชิญชวนนะครับ ให้ญาติมาลองนึกต่อด้วยตนเองนะครับ สามารถที่จะไปดูต่อวิดีโอหมายเลขต่างๆ อย่างน้อยสุดก็อยากให้ดูไปจนถึงหมายเลข 29 ผมฝันคือนึกถึงความเป็นไปได้ดีที่จะเกิดขึ้น ผมไม่ได้เก่งนะครับ แต่นึกภาพที่พวกเราหลายๆคนเนี่ยสามารถมาลองร่วมกัน มันเหมือนกับทีมที่ก่อนที่จะไปพัฒนาสมาร์ทโฟนเนี่ยมีทีมงานของนักศึกษามหาวิทยาลัยทำโครงงานเกี่ยวกับทัชสกรีน ทัชสกรีนก็คือเอามือไปสัมผัสจอแล้วมันเลื่อนตามได้นะครับ ก็เลยมีทีมงานที่ตื่นตัวแล้วไปร่วมกันพัฒนาสมาร์ทโฟน ทุกท่านครับ สมาร์ทโฟนเนี่ยต้องใช้คนที่เก่ง ต้องใช้การลงทุน แต่การร่วมลองยกระดับรสชาติความรู้สึก ความสามารถและความน่ารัก มันอาจจะทำให้พวกเราเนี่ยไปเข้าถึงเมล็ดพันธุ์อะไรบางอย่าง ซึ่งมันมีคุณค่ามากๆในชีวิตของเรา คือสารภาพแหละผมไม่ได้เก่งหรอกนะครับ คือแค่เด็กน้อยคนหนึ่งซึ่งค้นพบแล้วก็ตื่นเต้น แต่ผมฝันว่าเวลาที่เรามาร่วมมือร่วมใจกันทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมอาจจะรู้ไปนิดนึง เพื่อนผมอาจจะรู้บางอย่าง ซึ่งโดดเด่น แล้วผมไม่ได้รู้มาก่อนนะครับ แล้วการที่เราร่วมแชร์กันนะครับ ผมไม่บอกว่าคนทุกคนในโลกนะครับ คนทุกคนที่ฟังวิดีโอนี้จะต้องมาร่วมแชร์กันกับผม หรือร่วมแชร์กันกับทุกๆคนนะครับ ไม่จำเป็นครับ เพียงแต่นะครับ ชีวิตเราครับ เราเกิดมาผ่านโลก วันหนึ่งเราจะจากโลกนี้ไป มันคือ ประกายแนวคิดใหม่ๆนะครับว่า ถ้าเราสามารถมา ลองร่วมกันยกระดับรสชาติความรู้สึกความสามารถนะครับความน่ารักความชื่นใจ ให้เกิดขึ้นในตัวเราเนี่ย มันจะไปต่อยังไง นะครับผมสารภาพตรงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมก็เห็นความเป็นไปได้ดีๆที่จะเกิดขึ้น ก็ จะว่าผมแนวคิด บ้าหรือแปลกก็ไม่ว่าอะไรนะครับ แต่ไม่ได้อยากให้เป็นท่านคนเดียวหรือคนไม่กี่คน ที่เห็นความบ้าความแปลกของผมแต่ผมอยากให้ญาติทั่วไทยเนี่ย ได้มาลองพิสูจน์นะครับว่า แนวคิดที่บ้าและแปลกนี้เนี่ย มันจะไปต่อแบบไหน มันจะสามารถพัฒนาต่อกลายเป็นความเป็นไปได้ดีๆขึ้นมาได้ไหม มันจะเพิ่มความน่ารัก ให้กับสังคมไทยเนี่ย ได้หรือไม่นะครับก็ ฝากญาติทุกคนนะครับว่า ถ้าขอร้องได้นะครับ ผมอยากจะขอร้องให้เปิดโอกาส ให้ญาติชาวไทยได้พิสูจน์นะครับจะเป็นการบอกต่อแนะนำหรือ จะเป็นการคือถ้า ไม่คิดว่าขอมากเกินไปนะก็คืออาจจะกดไลค์ กดส่งต่อหรือกดติดตามนะครับเพื่อไปพิสูจน์ต่อหรือว่าคือทำให้วิดีโอนี้เนี่ยโผล่ขึ้นมา ใน YouTube เนี่ยเยอะๆมีโอกาสที่ญาติชาวไทย จะได้เข้าไปทดลองดูว่า ยกระดับรสชาติมันทำยังไงล่ะคือทุกคนสามารถคิดได้ว่าเราจะสามารถยกระดับรสชาติในแบบของตนเองได้ยังไงแต่ผมเองไม่ได้กักนะครับผมเองก็จะบอกภายในวิดีโอหมายเลข27คือ25 26 27จะบอกไว้แล้วนะครับแต่อยากจะให้ ดูต่ออีกหน่อยจนถึงวิดีโอหมายเลข29ด้วยแบบอยากให้พิสูจน์จริงครับ ว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าอยากจะให้คิดง่ายๆก็คือเมื่อ 5,000 ปีที่แล้ว ยังไม่มีใครที่คิดรถยนต์ได้ ยังไม่มีใครที่คิดยานอวกาศได้ยังไม่มีใครที่คิดสมาร์ทโฟนได้ยังไม่มีใครที่เป็นอย่างอีลอน มัสก์แปลว่าอะไรครับทุกอย่างมีครั้งแรกมีคนแรกที่เอะใจอ่ะผมเองไม่ใช่คนค้นพบแต่เป็นคนที่แค่เอะใจว่า การเข้าถึงขุมพลังคุณค่าของดีในตัวคนนะครับ จนก่อเกิดกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต ที่เป็นด้านดีอ่ะเป็นเมล็ดพันธุ์ด้านดีงามนะครับเคยมีนะครับคนที่ ทำร้าย เยาวชนนะครับ จนกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องจนกลายเป็นคนที่เป็นภัยร้ายต่อสังคม มีคนที่อยู่ในครอบครัวซึ่งพ่อแม่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเสริมแรงด้านลบให้กับลูกในหลายๆรูปแบบ จนลูกเนี่ยกลายมาเป็นคนที่เป็น toxic หรือเป็นพิษเป็นภัยกับคนอื่นในแบบที่บางครั้งเนี่ยไม่รู้ตัว ส่งผลเสียสืบเนื่องต่อเนื่องกันไป มันคืออะไรครับมันคือเมล็ดพันธุ์ ที่มันเป็นด้านไม่ดี แต่การที่คนเราครับ จงใจไปใส่ใจยกระดับรสชาติ ความรู้สึกความสามารถความชื่นใจความน่ารัก ให้เกิดขึ้นในตัวเราเนี่ย ฝังเมล็ดพันธุ์ด้านที่มันไม่ดีแล้วนะมันส่งผลเสีย แล้วฝังเมล็ดพันธุ์ที่มันเป็นด้านดีล่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับก็ จะว่าผมบ้าก็ได้จะว่าผมแปลกก็ได้ทุกท่านครับถ้าเมื่อประมาณ1,000 ปีที่แล้วมีคนมาบอกว่าจะสามารถทำสมาร์ทโฟนได้ จะสามารถทำปัญญาประดิษฐ์ได้ คือ แค่อธิบายอ่ะ อาจจะยังอธิบายไม่เข้าใจแต่สิ่งนี้ครับ ไม่ได้ซับซ้อนเหมือนสมาร์ทโฟนเหมือนปัญญาประดิษฐ์เหมือนรถยนต์แล้วกันนะครับ แต่ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น แต่ มันจะส่งผลมากกว่า เพราะว่ามันอยู่ในตัวพวกเราทุกคน แล้วการที่พวกเราทุกคนจะสามารถได้ลอง และได้ลองต่อในวิดีโอต่อๆไป ลองนึกดูนะครับว่าจะสามารถได้ไหมครับ ในการทำให้วิดีโอนี้เนี่ย ไปถึงญาติทั่วไทยในเร็ววัน ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ